ถ้าตะกี้กูมีวินวอล์กกูก็รอดกันนานแล้ว
มันดีแต่มึงดูฝั่งตรงข้ามด้วย
ไอ้เหี้ยทัวร์นาเมนต์เขายังหยิบกันมาเลยสัตว์
ทัวร์นาเมนต์นู้มึงใคร
กูมันพอทัวร์นาเมนต์ไงสัตว์โมลีกไอ้เหี้ยมึงจำเอาไว้นะไอ้สัตว์
กูชนะมาสี่ตารวดแล้วนะแต่ละด่านนะออกชนะมาสามตารวดแล้วนะต้องการชนะอีกตา
เจอเลยยังวะ
เดี๋ยวกูเล่นตัวการันตีชนะเลยบัตรซิกการันตีตัวนี้การันตี
ไม่ปกไม่ต้องเล่นดูตำแหน่งดูตำแหน่ง
ไม่ต้องเล่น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 
แล้วกูเล่นอะไร carry ไง กูผิดอะไรดิ
ดูตำแหน่งก่อน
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 ใจเย็นนะ
เอาเหี้ยมึงไม่เล่นเลือกตำแหน่งอ่ะอ๋อไม่เป็นไร
ใจเย็นนะ
มันเล่นกดเลือกตำแหน่งแต่มันเล่นกดห้ามันเลยไม่ต้องเลือกตำแหน่ง
กดห้าไม่ต้องเล่นตำแหน่ง
อ๋อ อ๋อเหรอเพิ่งรู้เหรอ
กูก็เพิ่งรู้ รู้เมื่อวาน
เลยครับครับครับกดเลย
สั่งจังแป๊บนึงดิ <laughs> มึงจะเอา
Ten seconds remaining.
ก็กดกันก่อน
Five seconds remaining.
กูโทร โทรไปไม่รับ กลัวหรอก
เจอโทร อุ้ยไหวพี่ พี่อาร์ตกับผมไหวเอ้ยพี่กุ้ยกับผมไหวอยู่ อุ้ย
เฮ้ยจะได้เหรอวะไม่น่าจะได้นะ
สตันอีกอุ้ย ต้องมีคนตีอ่ะไอปอต้องเป็นตัวตีไกลไม่ใช่ตัวตีใกล้ไปแลกกับโทบอลอต แค่นั้นแหละ
เออ เฮ้ยกูเป็น sniper เองเอาไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเอาใช่ไหม
ได้ไหมวันเนี้ย
ยืนเลนผมยืนเลนผมยืนเลนเขาไปใจยืนกลางไปเลยเฮียแม่งแรงไอ้สัตว์
ฮะ
ไม่น่าจะได้นะ
ฮะ
เขาไปใจยืน
ซาไนไม่กลางอ้าวโอเคตามสบายอ่ะ
อะไร ผมเอาสาย ผมเอาผมเอานี่มาผมเอาสายนี่มาสายสายฝนแรง ไม่เอาไม่เอาไม่ออกไม่ออก
โอเคผมต้องเป็นป้อมใหญ่ ป้อมเล็กไม่ได้แม่งพิ้วหมดเลย
ป้อมใหญ่เลย
แพงโกะก็พิ้ว
ฝั่งนู้นมีโรลลิ่งลาวไทยแลนด์ด้วย
มีรับเลยเลย
โรลลิ่งลาว
แล้วพี่จะทับทำไมอ่ะ ให้เอฟเช็คซับไปดิ
เออเออเช็คไม่โหดกว่านะ
เออเอาเอาไปแครี่เก่งนะเว้ยเฮียมันคูณห้านะเว้ยคูณห้าแรงมากเลยนะสตันมันนะ
<laughs> บึ้งหายบึ้งหาย กูจะออกคูณห้า
วิ skin อย่างสวย
กูจะออกคูณสองไอ้เหี้ยแค่คูณสองอยู่ปาดน้ำตาเล็ด
พี่พี่ปุ้ยเล่นแม่งออกคูณสี่คูณห้าโคตรบ่อยนะเว้ย
skin โคตรสวยเลยพี่
Prepare for battle!
แปลกๆละ
Where'd you get a bag?
ทำไมกูเอาทนายยังไม่ได้เพราะกูนั่นนี่หว่า
I saw a thing.
กลางคืนอันตราย
เดี๋ยว เรื่องวันนี้เหงามากเลยเนี่ยว่าเขาจะเล่นแรงกันโคตรเซ็งเลยไม่ได้เล่นแรงไอ้เหี้ยพี่ปุ้ยบอกเล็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 กตั้งแต่เช้าอะ
It's not time yet.
กลางคืนอันตราย
กำลังวิ่งไป
ว่าที่หายเกมนี้แหละไอ้เหี้ย
ทำตัวมีประโยชน์หน่อยดิ
No,
มันไปไหนกันนี่อย่าบอกนะว่าเหมือนตาที่แล้ว
เหมือนอันนั้นอีกแล้วเหรอไม่เอานะ อยู่บนหมดไม่เอานะ
เบื่อจัดเลยหน้าเบื่อ
ไว้เหี้ยมันหายหมดเลยอะ
รอล่าง
อ่าไปรอตรงนี้
Battle begins!
เฮ้ยหรือว่าจริงๆว่ะมันคือ
ล่างแหละ
เอ้ยมันจะเป็นแบบ
เรื่องจริงว่ะ
คือเรื่องจริงวะ
เดิมวะ
เออมันคือเรื่องจริงวะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเหรอ
ถ้าแบบเดิมกูไปข้างบนแล้วเนี่ย
<laughs> เตรียมว้าวขึ้นบนเหรอ
รวมตัวกัน เฮ้ยมันได้หมดทุกอันเลยเหรอ เอ้า
นั่นแหละ
When can I hit something?
ทางผมก็ไปโอตี้ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่เดินเข้าเลนเลย
มันหายไปไหน ไอ้เหี้ยแบบเดิมเหรอเกิดอะไรขึ้นวะวาวไม่คัดคนเหรอวะ
ล่างหายจ้า
มาสองละข้างบนมาสองแล้วนะ
โอเคโอเค แล้วกลางยังไม่มีเลยแม่ง
สามแล้วไอ้เชี่ยแบบเดิมว่ะ
เหี้ยอะไรวะ
ฮะ
แบบเดิมวาร์ปมา
ใช่เหรอ
เฮ้ยแบบเดิม
เลย แบบเดิม นี่
เอ้าแล้ว
ใช่เหรอ
สี่แล้ว
ทำไมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอเค
สี่แล้วสี่ตัวแล้วเนี่ย
มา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 กูมาแล้ว มันโชว์เหรอ อ่าหยิบโชว์หยิบโชว์
แม่งบั๊กไว้เหี้ย
ตอนที่กูจะโดนตัวเปล่าตี
อะไรครับเนี่ย
มันเป็นอะไรกันเนี่ย เออ
สอรี่
<laughs>
How many levels is that?
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเหรอ
ปอฝนนี่มึงฝนรัวๆเลยปอมึงฝนรัวๆเลยฝน
มันไม่มี skill แล้วไอ้เหี้ย
ดูสิ
ยิงไปเลยยิงฟรีไปเลยไอ้เหี้ยแม่งมัน
ยิงฟรียิงฟรีฟรี
ไม่ไปไหนวะ
ยิงฟรีไป
เหี้ยอะไรวะกูงงเนี่ย
I didn't realize we had started.
จะหนีทำไมเดี๋ยวมึงก็ต้องมอบอยู่แล้ว
แบบเดิมเฮีย
เกิดอะไรขึ้นวะกูต้องทักไปถามแล้วใครมีปัญหานี่บ้าง <laughs> อ๋อมันเป็น
หรือว่าหรือว่ามึงกับกูยังไม่มีแรงมันเลยเล่นหลายคนเกินมันเลยเจอพวกอย่างนี้วะ
ก็นี่เบอร์มันชื่อแบบ มันชื่อแปลกๆหมดเลยเบอร์ทุกตัวเลย มันไม่สนใจกูด้วยซ้ำปอมงดูดิ
ของใครวะ
เอาล่ะใครจะเก็บแรมเพจอีกนะครับก็เก็บเลยครับจังหวะนี้แหละโปรไฟล์จะได้ดีๆ <laughs> มันน่าจะเป็นพวกแบบ อะไรวะ ทำไมทำไมวะ
กดผิดหรือเปล่าเล่นกับบอทอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อยากรู้
เออปอมเล่นกับบอทหรือเปล่า
ขึ้นจากระดับมันขึ้นทำนายไอ้สัตว์ขึ้นทำนายมันจะไอ้นั้นได้ไงมันเป็นแรง
เป็นแรง อันนั้นกูเล่นอะไรวะที่ที่เป็นเหมือนกันอ่ะ
เอเอ็ม
Your middle tower is
เล่น เอ็มใช่ไหม
เออ
เออเอ็มก็แมตช์จัดอันดับมันก็ขึ้น
อ่ารองเท้ารีมานามาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวนะกันไว้
<laughs> เป็นไอ้ปอแล้วตอนนี้
ทดลองของอะไรทดลองก่อน
กันไว้ไม่ให้มันเดิน
ทางคืนมันไม่อันตรายต่อไปแล้ว
เออเล่นเกมใหม่แล้วว่าไอ้สัตว์
เอาเอาชนะเอาชนะเลยบุกบุกแบบดันคีบอย่างเดียว แต่ตานี้บิ้วตัวมาอย่างดี
มากเลยได้เฮีย
พอยิงป้อมอย่างเดียวเลยไม่ต้องยิงคีบแล้วไม่ต้องยิงป้อม ไม่ใช่อยู่ๆมันทำตัวแปลกๆเดินตามเลนเหมือนทุกคนนะฮาเลย
แล้วไอ้เหี้ยสิบสามศูนย์ไล่สัตว์เอาพี่อะไรมาทัน
ไอ้พอพอจัดการเลยยิงฟรีเลยออกแรงๆเลย
ยิง ยิงไปยิงไป
เดี๋ยวคุณช่วยดันอีกแรง
ใช้ skill แล้วปะ
ยังมันยิงไกลว่ะอย่าอย่าเพิ่งดันคลิป ให้มันเดินออกมาเออ
โอ้โหแรงฟรีเลยโอ้ ฟรีสองตาแล้ว
มันขึ้นเหรอ
กูก็ว่ามันแปลกไอ้เหี้ย
ขึ้นไหม
น่าจะขึ้นอยู่
เอ้ยมันเดินหนีไหม เดินหนีไหม
Dominating! Triple kill!
ไปไหน อืม
จบตอนนี้กูไม่เล่นแล้วนะ
อืม อ้าวมันเล่นตาเดียว
ลองให้ปุ้ยเป็นหัวตี้ดิ
ถามคืนมาอันตราย
Killing spree! Axe is pleased! Wicked sick!
อืมแข่งกันล้านแล้วตอนเนี้ย
Dominating! Double kill!
อุ้ยแตกยากกว่าพ่อ
Mega kill! Axe is pleased!
เดี๋ยวกูออกคลิปก่อนแป๊บนึง
พอซื้อคิวเลย ซื้อมาเลยจะได้จบตัวเลย
Unstoppable! Double kill! Your middle tower is under attack!
สไนเปอร์ไม่ ล้านหรอ
The enemy's top tower has capitulated to superior. The enemy has a bone to pick with your middle tower. Thesaurus! Ha ha!
เออ
Unstoppable! Axe is pleased!
เอาบ้างดิ
Your middle tower is under attack!
อยู่ไหน
Wicked sick!
เออ
Double kill! Monster kill!
เอากูตีเหี้ยอะไรวะเนี่ย
Pleased!
ปอยิงป้อมดีมึงรออะไรแล้ว
ได้ยินไหมเนี่ย
จะจบเร็วๆไป
อืมเล่นตอนไหนแล้ว
ไหมเนี่ย ไอ้เพชรได้ยินกูไหมเนี่ย
ได้ยินว่า
อ๋อเห็นเมื่อกี้กูฮัลโหลตั้งนานไม่มีใครตอบกูเลยครับ
เพิ่งได้ยิน
Your middle tower is
ยิงป้อมปอยิงป้อมดิ
อ๋อ
มึงเดินไปไหน
เฮ้ยอะไรกูเพิ่งได้กี่ตัวเองเนี่ย
เน็ตมึงเป็น
เฮ้ยซิดโดนป้อมตี
อุ้ยใช้ skill ว่ะ
เฮ้ยมันเริ่มมีกด skill เคยเล่นยากขึ้น
แค่กดตะกี้เล่นยากขึ้น
เคยเล่นยากขึ้น เคยเล่นยาก
มีหนีเว้ย
Tower is under attack. Slide! Axe is pleased!
แต่โทรกด ulti ก็น่ากลัวอยู่นะเออไม่น่ากลัวหรอกเล่นไป โอ้ยมันเริ่มกระโดดว่ะ
โรลลิ่งโรไทยแลนด์โรลลิ่งโรไทยแลนด์
Your bottom tower is under attack! Kill!
เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ก่อน
ดูของกูก่อน ดูของกูก่อนกูออกขี้
เรื่องราว เอายิงป้อมเอายิงป้อม
โอ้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 
โรลลิ่งโลไทยแลนด์
ไปตายนี่ก็คือแบบกากสุดๆ เพิ่งมาตายเลย
เอาสักตัวหน่อยไม่ได้เหรอ
Triple kill! Unstoppable! Axe is pleased!
เหี้ย
ต้องให้ต้องให้แบบ แบบมันจะได้เสกมา
เฮ้ย
The enemy has a bone to pick with your middle tower.
อือหือครึ่งหลอด
Axe is pleased!
มันจะล้านยังไงอะเออไม่ต้องตีให้พี่เขาตีไปเลยไป
Double kill! Triple kill!
โอ้ยแป๊บเดียวนะผมไปเปลี่ยนชาร์จแบตก่อน
Is going to be Axe is pleased! Holy shit! Ultra kill!
ตัวมันดีตัวมันดี
Dire structures are fortified. Monster kill! Axe is pleased!
มากลางคืนกัน
Killing spree! The enemy's top tower has fallen. Of the night.
จบ จบเรื่องนี้กัน
อืมจบเรื่องนี้กันเถอะ
แล้ว แล้วกูคิวตั้งเยอะไอ้เหี้ยแม่งเวลห้าไอ้สัส
คนเดกอนก่อนแล้ว จริงพี่
Tower is under attack. Slide!
มีตาย
Axe is pleased!
จางชื่อ
โอ้ยทำไมไม่เดินออกมา
ว่า
<laughs> ไม่ได้
ตีป้อมเถอะพี่ตีป้อมเถอะพี่ขี้ขนาดนั้นตีป้อมเถอะ
เดี๋ยวสิมันเข้าโอ้ยมีใช้ skill อ่ะอืมใช้ skill เหรอ
เรื่องที่เล่นยาก ขึ้น
Axe is pleased!
Dota อะไรเอ่ย
ตาย เออแต่บอกสังคมมันโหดว่าเหี้ยแม่งโคตรหน่อมแนมเลยแต่
ไม่รู้ทำไมมันกดได้อะไรแบบนี้
ไม่เราไม่มีแรงเว้ย
ไม่มันไม่มีแรงแต่ทำไม
มันก็ไม่น่าเจอ
ปกติเออไม่น่าเจออะไรแบบนี้นะ เป็นเพราะอะไรวะ มันอยากให้ทุกคนมีแรงแต่ประมาณว่า สร้างให้เขา มาปลอมมา
ลองให้ปุ้ยเป็นหัวตี้ดู
Unstoppable!
ไม่รู้อ่ะ
เยี่ยมจะตายแล้วปอดูโปรยฝน
Axe is pleased!
ยิงกูฟิว
Axe is going to be sick!
กูซูมกูน่าซูมพี่อาร์ตได้นะกูจะได้พี่อาร์ตตายคนแรกจะได้การขึ้นไปหนึ่ง
ปอที่ป้อมดี
โอ้โหไม่ได้ แต่ละคน
อยู่อะไรกันวะ
Axe is glad that your bottom tower is not Axe's problem.
อืมแรงจังเลย
ไม่ให้หรอกนะ
แต่ละคนอืม ขอบ้าง
ไม่ขึ้นไปตีบ้านอ่ะมึงคิดดูดิไอ้เหี้ย
อืม
เอว
ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
ตีบ้านตีบ้านตีบ้านจะได้จบเร็วๆ
กูตีแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้นละขึ้นละ
เนี่ยตัวพี่อาร์ตอะตีบ้านโคตรแรงอะแม่งไม่ยอมตีบ้าน <laughs> มาตีคน
ตายแล้วเนี่ย
ตายแล้วด้วย
เอา เอามีคนตายแล้วคุณซิ
The enemy has a bone to pick with your middle tower.
ไอ้นี่คือคนตายคนแรกว่ะ รับใส่เลย
ไอ้เหี้ยโดนป้อมตีเหี้ย
อย่าไม่อยู่อย่าไม่อยู่
เฮ้
อย่าไม่อยู่อย่าไม่อยู่
ย
เอ้ยกด
ไอ้นี่
เอ๋คิว
ป้อมหน่อยดิ
หิวเว้ย
เป็นของเราแล้ว
กดป้อมข้างบนหน่อยดิวาร์ปไม่ได้
ไม่มีใครเสียสละแล้วตอนนี้
แต่จบผมจะจบบ้านไม่ใช่เอาคิวไอ้เหี้ยเอาแต่เอากันแต่คิวแต่ละคน
เอ้ยเดินไปไหนกดบ้านหน่อย
ยอมแล้วพี่
เออดันกลางก็ได้
Double kill!
แล้วพี่ปุ้ยฉลาดด้วยนะมึงว่าไม่ตีมึงว่า รอยิงดาก้อนเด็กเดียวอะ
อะไรนะปะ
เฮ้ยหิวจริงปะเนี่ยถามจริงมึงไม่ตีบ้านกันเหรอวะ
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวบอกอยากรีบจบเกมไว้ไอ้เหี้ย
แล้วกูก็ตีไม่เข้าไงล่ะ
โอ้โหเหี้ย มึงก็ออกของ damage ดีครับ
อ๋อ
ออกอยู่ ไม่มีจับไม่มีมานะ เออรีมาได้แล้ว อืม เอ้ย
เฮ้ยมันสิบห้านาทีแล้วนะมันนานกว่าเกมเมื่อวานนะเมื่อวานแป๊บเดียวเองนะ
พยายามแล้ว พยายามแล้ว มาตีต่อ
Double kill! Triple kill!
เขามาถึงแล้ว เขามาถึงป้อมหน้ากลาง
The enemy's top barracks have been abolished. The enemy's top barracks have fallen. That was done in the spirit of
ไม่มีวาร์ปว่ะ
Axe is pleased.
Double kill! Killing spree!
อุ้ยนิดเดียว
Triple kill! Holy shit! Axe is pleased!
เอา ใครจะแรมเพจแบ่งๆกัน
Like!
รอคีปมาอยู่พี่
Not luck at all. You go first. Like!
อุ้ย
Double kill! The enemy's middle tower has surrendered to gravity! Like axe, holy shit! Axe is pleased!
นี่แน่
Double kill!
โอ้มีใช้ skill อืม
The enemy's middle tower has fallen. Axe is pleased! Your middle tower is under attack! Dominating! Mega kill! Your middle tower is under attack! Triple kill!
อืมจีที
เอ้ ย
To the Dire!
<laughs>
เกือบแล้ว <laughs>
สกอร์เป็นร้อยอะไรกันวะเนี่ย
นี่กับทัวร์นาเมนต์หน่อยเหี้ยร้อยกว่าคิว
โอ้ เอ ไอ ไม่เล่นเหรอพี่
โอ้เนี่ยเราไม่มีแรงกันสักคนเลยซิดมึงดูดิไอ้เหี้ยมีแค่มีแค่พี่พี่อาร์ตคนเดียวมีแรงอ่ะ
ขอเป็นหัวตี้หน่อยดิ
ไอซิมันเล่นต่อหรือว่าอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันบอกจะไปหาสาวไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ได้พูดไปหาสาว
อืมไม่เล่นคุยกับสาว
ไม่เล่นแล้ว
ขอขอขอเป็นหัวตี้หน่อย